สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอน รียูส กล่องพัสดุใช้แล้วนะคะ ให้นำกลับมาใช้ได้ใหม่อีกครั้งนึงค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ ก็คือการกลับกล่องอะค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มี กรรไกร คัตเตอร์ สกอตเทปใส ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กล่องพัสดุเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ นำกล่องพัสดุ มาตัด แต่ว่าเราตัดไว้แล้ว ทีนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ กลับด้าน ด้านนี้นะคะ ยึดไว้ด้วยสกอตเทป นี่ค่ะ แล้วก็ แปะด้านล่าง แปะปกติเลยค่ะ เหมือนแปะกล่องพัสดุทั่วไป แปะซ้ำนิดนึง ประมาณนี้ค่ะ ด้านในก็จะเป็น ด้านที่ใช้แล้ว เราก็สามารถยึดเอาไว้ด้วยสกอตเทป เพื่อความแน่นหนานะคะ แล้วก็ปิด เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะมีกล่องพัสดุ สามารถนำไปส่งสินค้าที่เราจำหน่าย หรือว่าของที่เราจะส่งไปให้คนอื่นๆได้ค่ะ ง่ายๆ แล้วก็ช่วยประหยัด และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการช่วยลดขยะด้วยนะคะ ก็คือใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย